สวัสดีค่ะมื้อนี้นะเฮาก็พา น้องวาสนามากินหญ้า <coughs> เล็มหญ้าอยู่อั่น ถนนทองคำนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ถนนทองคำเนาะ มันก็ มีบักพริกบักเขือละแต่ว่าตอนนี้เฮาก็เลยเอาน้องวาสนา มาเล็มหญ้าเนาะเป็นเครื่องตัดหญ้าเด้อค่ะนี่เครื่องเครื่องตัดหญ้ามีชีวิตนะคะ น้องวาสนาตัวน้อยๆค่ะตัวใหญ่เพียงแอวนี่แหละนะคะ เอามาให้เล็มหญ้าเนาะตัดหญ้าตอนแรกเขาว่าจะใส่เครื่องตัด ก็เลยว่าเอ๊ะ ลองเอามาจูงเพิ่นมากินเบิ่งกันนะซั่นเด้ เนาะยายลีก็เลยเอาน้องวาสนานี่ล่ะ จูงมากินอยู่เทิงถนนทองคำหม่องหม่องที่มันมีหญ้าแหมค่ะพี่น้อง ที่เป็นถนนทั้งเทิงถนนเนาะไล่ต้องไล่ถนนที่มีต้นไม้เขาก็บ่ให้กินล่ะ ก็จูงเพิ่นก็กินดีอยู่เด้อค่ะนี่แต่เพิ่นผู้น้อยเนาะกินงับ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 ไหมค่ะ กิน ปากเพิ่นก็น้อยๆกินหญ้าก็บ่เพี้ยนปานใด เนาะ อัน เดี๋ยวเบิ่งหญ้าก็บักหลายเด้ หญ้าหลายแต่ว่างัวตัวน้อย นะคะงัวไทยน้อยเนาะไทยกี้ เพิ่นก็กิน เห็นหญ้าหลายแล้วกินไปบ่เป็นพี่น้องเบิ่ง โอ้ยายลีก็ได้โอกาสเนาะ ใส่ เครื่องตัดหญ้าบ่เป็นเราก็ใส่เครื่องตัดหญ้าแบบมีชีวิตคือจั่งน้องวาสนานี่นะคะ วาสนาเพิ่นก็มาเล็มหญ้าให้นะคะ หลัง ยามมื้อแลงเนาะ พอแดดลมลมตกก็จูงงัวมากินหญ้า ตัดหญ้าให้นะคะ คิดว่ากินจักมื้อจั่งสิเบิดละหญ้าก็บ่หลายปานใดเด้พี่น้องแต่ว่างัวมันตัวน้อย กินงับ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 ไป เบิ่ง เนาะอ้วนขึ้นแน่แล้วค่ะ ใหญ่ขึ้นแน่แต่สงสัยอยู่ว่าเป็นหยังนมเพิ่นคือบ่บ่เหี่ยวซั่นเด้ว่าเพิ่นมีท้องต่อติเนาะซั่นเด้ยังเว้ากับลูกชายอยู่ว่าเพิ่นรักมีลูกแล้วติซั่นดอกเนาะซื้อมาเราบ่รู้จักนั่นเพิ่นเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้องวาสนาตัดหญ้าให้เฮาแหมค่ะ เป็นเครื่องตัดหญ้ามีชีวิตนะคะ